สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้นะเจ้าก่อนที่จะพาเพื่อนๆ เอากิ่งทองไปฉีดยางพารานะเจ้า มาดูผลงานของกิ่งทองใบหยกที่ปลูกกะหล่ำไว้กินในบ้านกันนะเจ้า เขียวสดงามแต๊ๆเจ้า ไปต่อที่สวนเลยนะเจ้า คือเพื่อนๆนะเจ้า ใจกิ่งทองอยู่ที่สามสิบซีซีต่อน้ำซาวลิตรนะเจ้า ฉีดทางลำต้นแบบนี้ได้เลยนะเจ้า รอบนี้นะเจ้าฉีดเป็นรอบที่ห้านะเจ้าของปีนี้นะเจ้า ได้ใจใบหยกไปอยู่ที่สี่ลูกนะเจ้า ต้นฝนแล้วก็ปลายฝนนะเจ้า เนื้อที่อยู่ที่สองไร่นะเจ้า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภานะเจ้า ปิดหน้ายางแล้วนะเจ้า แล้วจะไปเปิดเอาวันที่สองเมษานะเจ้า ถ้าเพื่อนๆอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะเจ้า เพื่อนๆโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง นะเจ้า หรือจะเข้าไปที่เพจของครัวมะนาวเปรี้ยวก็ได้นะเจ้า คลังฝางตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกสายงานเลยนะเจ้า แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า หนึ่งถุงมียี่สิบห้ากิโลนะเจ้า ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า ส่วนกิ่งทองนะเจ้า ฉีดพ่นทางลำต้นนะเจ้า หรือว่าทางใบนะเจ้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้ติดตามผลงานของกิ่งทองใบหยกใหม่ในรอบหน้านะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า